เออกูเราไปจุดกันไปคิดจะได้ฟรีเอา L oh my god L U yo yo แล้วใครจะไปเป็นผีวะ เกมบอก นี่แบบอันนี้เป็นผมเล่นมาแล้วนี่เป็นกับ ดูกัน โคตรโหด อ่ะเรามาเล่นพลังคิดเจในแบบนี้กัน
หมอผู้ชายบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้น
โอ้
เขาอาจจะต้องเผชิญกับการเป็นอัมพาตสูงแต่หลิวตงตัดสินใจแน่วแน่แล้ว
เอาเคาน์เตอร์เนี่ยไป
แต่ไม่คาดคิดว่าหวังเยว่
นะเรามาดู skill แรก ก็เหมือนในดิสซอกกิวที่กาว
ฉันไม่เห็นด้วยที่คุณจะย้ายหวังเยว่ฉันก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะย้ายหลิวตงเห็นทั้งสองคนยินดีที่จะสละชีวิตเพื่อกันและกัน ตัดสินใจอย่าง ใช้การผ่าตัดที่ซับซ้อนเพื่อช่วยพวกเขา
อันที่สองแล้วเหมือนในดิสซอกกิวที่กาวเลย
ต่อมาภายใต้ทักษะที่ยอดเยี่ยมของเธอและการช่วยเหลือจากทีมศัลยกรรม
ไปสาม
และประสาทศัลยกรรม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่
และยังรักษาชีวิตของทั้งสองคนไว้ได้
ก็คือเจมแค่สามท่าในปัจจุบัน
คำแรกที่หวังเยว่ถามคือเกี่ยวกับอาการของหลิวตงหมอถังบอกเธอว่าหลิวตงพ้นขีดอันตรายแล้ว หวังเยว่บอกว่า
เออเฮ้ย เขาจะบอก
ถังไม่เข้าใจเลยเพราะตอนที่ผ่าตัดเมื่อกี้ทั้งสองคนยอมสละชีวิตเพื่อกันและกันยังคิดว่าเธอจะกลับใจมาหลิวตงที่ระเบิดหลิวตง
สนับสนุนโดยอาร์คเบิร์ต
นี่ครับ
200 รับ200ทันที เข้า คำว่าอาร์เบิร์ต 44 กับผู้โชคดี10คนแรกของ
อ่ะเจอดีได้
100 บาทไม่ติดเท
เราสองคนสามารถสละชีวิตเพื่อกันและกันได้ แต่กลับทนไม่ได้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต หมอถังชีวิตคนเราจะระเบิดกี่ครั้งกัน แต่ในชีวิตประจำวันมีแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเย่เทียน คือคนที่เหมาะสมกับฉันที่สุด
เรื่องอันติเพิ่มไวมากเพราะช่วยนะ
แต่บางคน ทำได้แค่เก็บไว้ในใจตลอดชีวิต หมอถัง
รอกดต่อยมันก็พอ
สาวสวยกำลังจัดเตียงให้แขกที่โรงแรมทำไมคุณถึงสวยจังครับแขกคนนี้ก็เผลอหลงในความงามโรงแรมนี้เข้าไปยอมรับ จนกระทั่ง กระเป๋าแบรนด์เนมใบใหญ่ถูกเช็คอินที่โรง
ต่อไปได้ที่สอง20 20 20กว่าปี
ว่าพนักงานเสิร์ฟสาวสวยคนนี้พานายหลิวขึ้นมาท่านครับเชิญทางนี้ครับเมื่อเข้าไปในห้องชายคนนั้นก็ให้ทิปโดยไม่คาดคิดเสียวัน ปฏิเสธฉันไม่ต้องการเงินชายคนนั้นตกใจ ยังมีกับหญิงที่ไม่ชอบเงินอีกด้วยเหรอฉันไม่ต้องการทิปเป็นเรื่องน่าละอายมากที่ผู้ชายให้แล้วไม่รับคงไม่อยากให้ฉันเสียหน้าใช่ไหม เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็นำเงินไปไว้ในมือของเสียววัน เสียววันก็ต้องยอมรับเช่นกัน การกระทำเล็กๆเดียวกันนี้ทำให้คนสองคนมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกมา ไม่นานทั้งสองก็ได้พบกันอีกครั้ง เสียววันกำลังทำความสะอาด ชายคนนั้นลงไปชั้นล่างเพื่อถามว่าจะกินข้าวที่ไหน เป็นผลให้ทันทีที่เขาเปิดปากมันก็กลายเป็นเรื่องตลกเตอร์คุณเหนือฉันไม่ใช่
คือฉันมีอยู่แล้ว
เพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้านข้างขัดจังหวะอย่างรวดเร็วพลเมืองใหญ่เรียกผู้อยู่บ้านเดียวกันปรากฏว่าเขา
What? ไม่ต่างกันไง
สภาพแวดล้อมในท้องถิ่นอาหารท้องถิ่นเป็นของโปรดกินอาหารกวางตุ้งบ้างแต่ไม่
ฮะ
เขาสามารถหาอาหารกวางตุ้งได้ที่ไหน เสียววันจึงแนะนำร้านโจ๊กเถ้าแก่แห่งกวางตุ้งมีความสุขมากที่ได้ยินสิ่งนี้ไม่น้อยไปกว่า เขาจึงถือโอกาสตก
แล้วคลิปนี้ก็
เสียววันขอความช่วยเหลือแก่สตรี
มีเพียงแค่นี้ครับ
คนที่ ก็ไม่ได้รับมันด้วยซ้ำเขาหยิบเงินวัน
ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคลิปนี้ก็
ปฏิเสธฉันไม่ต้องการเงิน ฉันแค่ช่วย อีกอย่างครั้งที่แล้ว 100หยวนก็เพียงพอแล้วเหมาะกับบทสรุปชีวิตของบรรณาธิการจริงๆ
แค่นิดเดียวเองครับ ใครไม่รู้ดิ
ใครบางคนจากเหนือการปล่อยให้เขาเล่นเป็นนักแสดงปากน้ำ
คือไม่ค่อยอยู่แล้วเพราะคลิปที่เขายังมีน้อยอยู่
ได้เหมาะกับการพลิกสถานการณ์แต่ด้วยความที่เป็นคนไร้เดียงสา
แต่ว่าในแบบจริงๆเนี่ยมันจะมีท่ามันหลายอันเข้ามาแล้วนะครับ
เขาจึงปล่อยให้เธอเล่นกับ เธอทำไม่ได้และยิ่งผู้ชายรวยมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสนใจประเภท
ตอนนี้มันยังไม่มีนะ
การ ไม่ต้องการเงิน
ก็อดทนรอไปก่อนแล้วกันก็จะได้เล่นอาจจะนานหน่อย
เป็นแค่เรียกง่ายถ้าเขายังไม่สัญญาเพื่อนร่วมงานสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เสียวันจะเป็นจะตายเพราะปากแข็งต่อให้ทุบตีเขาให้ตายเขาก็ไม่ยอมรับ บอกว่าเป็นพระคุณอันบริสุทธิ์เพื่อนร่วมงานอิจฉาถ้าผู้คนสามารถจริงจังกับเขาได้ เขามีความสุขเป็นพิเศษติดตามเถ้าแก่แห่งกวางตุ้งคนนี้ สิ่งนี้เป็นไปตามเถ้าแก่แห่งกวางตุ้งได้เป็นอย่างดีดูว่ามีเงินไปช้อปปิ้งหรือเปล่า
ก็ มีแค่นี้แต่คลิปที่ฝากอย่าลืมฝาก
เพื่อนร่วมงานสอนเธออย่างทุ่มเททำให้เถ้าและออกไปเสียววันก็ทนไม่ได้เช่นกันก่อนออกเดินทาง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะ
ใช้ท่าสุดท้าย
ถ้าเกิดใครไม่กดเนี่ยขอให้
สิ่งใดที่รุนแรงเกินไปก็จะต้องมีข้อเสีย
เป็นเกย์กันนะครับ
ช่างเป็นกับดักที่อ่อนโยนและมีน้ำใจจริงๆอนาคตก็เป็น
ก็
การพูดแบบเสียใจของเขาเองก็
แล้วว่าเป็นเกย์กันด้วยนะ
เช่นกัน คุณยังไม่ไปเหรอทนไปแล้ว
วันนี้
ถ้าเธอไม่ออกไปเธอจะไม่มีโอกาสแล้ว
ลา ก่อนครั
ทั้งวันทั้งคืนเสียใจที่ไม่ได้ฉวยโอกาสเปลี่ยนโชคชะตาหลายครั้ง
บ
แต่หลังจาก